จังขาเข้ามา
ไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง
บัดนี้ลุงไหม
ลุงเพิ่นซื้อเห็ดมากับ จิหล่อเซ
เฮ็ดนะ100,000พุทธนะ
ปะ
เห็นบ่เงาะนี่
ก็บ่ซื้อเห็ดละโงกละงิมันบ่มีบ่
เห็นอยู่เงาะนี่
ตอนแรกข้อยนึกว่าเห็ดกอเด้
ซีมเด้อสิแกงให้ซื่อๆได้นี่
100,000
ตอนแรกข้อยว่าเห็ดกอบ่ได้ว่าเห็ดนาแลนาอ่อน
มันมีอะไรอยู่
หยัง
ผักติ้วมีอยู่
โอ้ยผักติ๋วแถวป่ามันสิอึดเฮ้ย ยามมัน
เอาตาย
อยู่หนองประดำน่ะเด้
กิโล ไอ้ปอ 150,000
ชิ้นเอาไปเสื่องให้เด้อชิ้น
บ่กินก็ตามลูก
เอาให้นึงหน่อยนึง
หายโลดเรื่องหายหน่อยน้อยๆนะ
ให้แน่
มันขี่รถแล้วไปบ่นี่
ต้องขอให้นะ
โอ้ ไปเสื่องมันไปเสื่อง
เที่ยรถโน่เด้
พอนะพอนะ
ไปเอื้องเสื่องเอื้องซ้อ เสื่องก่อน ล้างเฮ็ดช่วยแม่แล้วเจ้าใส่เกลืออยู่เฮ้ยนี่นะ โอ้ยเกลือกับบ่ใส่ให้
ชีวิตน้อยเดียวหนึ่งตัวเอาบ่ ทำใจมันกับเจ้าใส่ที่รอก่อน
มาก่อนมาใส่ก่อน ลุงกับเมื่อนะวะ
ถามใหม่
ถามมันไหม
ถามกาถามใหม่
ถามมันนะไหม ถามลุงกี้ดู ไปทราบไปเลย
จุ่มลงมัน ใส่จิโร่ก่อน ตัวอย่าจุ่มมือไปได้มันกัดได้ลูก
หายังหายังละหายัง หายังลูก
นั่งลงละแม่
ลุกนะละ
ลงนะมานั่งลง
ฮะ
อย่าเล่นนะเอ้ยมันสิแตกก่อนนะ สบายดีพี่น้อง
มือเจ้านี่สิเปื้อนนี่
มันสิ จิรอซี่หน่อยเนาะ
มีปีกเลย หาสิพันเฉพาะลุงจอน
ตัวใหญ่อย่างนี้
มันจะแล้วก็
จ้ะคอยหัว
เฮ็ดเนี่ยแสนอันนี้50สิบ่
อย่าเล่นนะเห็ดมาลูกมันสิแตก เห็ดอันนี้มันก็มีแต่แกงกินแล้วเนาะ
หนึ่งเจ้าเจียวก็ได้
เออหนึ่ง
หนึ่งก็แซ่บ ขึ้นกับผู้มัก ใส่ยังได้บ่ทันได้ล้าง
ให้เขาเจ้าเก็บมาโลดในหนองประดำแถว ก้นพายนะพอดีเขาไถลงไปเหาะ
ถามได้ไหมบ่ได้ว่าลุงกี้ใส่ ลุงมีมาเบิ่งผัด เฉย <coughs>
ไม่ ลืมอะไร
อ่ะก็ห้องลุง <laughs> ห่วยลุงกี้เอานี่พ่อ ห้องลุงได้หันลูก
ลุงกี้เสียมาปลูกแล้ว
มันตัวหมักปลูกหมักฝัง ต้นอันนั้นได้สนุกี้ ต้นหมักเสียมนี่ห้องไผห้องลุงบ่
มันมีผสมเทียม
ต้นนี้แหละนะต้นมะคุง ต้นหมักเสียม
ของเบาดาวเนี่ย
ต้นหมักเสียมคือต้นอิหยัง
ต้นมะกะทัน
ต้นหมักกระทันบ่เฮ้ย
บ่
พอกับบริษัทเกตเลย มันมีสี่หาต้น
ต้นมะกะทันนั่นน่ะ
เนาะ
บอกอะไร
นายร้านพอเอากระเถิบมาแน่
อย่าเฮ็ดมันสิแตกเฮ็ดนะ
ไม่ เหม็น
สิกินอยู่จิรอน
กินไหน
กินก็กิน อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
สิ่งเนี่ยกับผมเอามา
หยัง
ก็สิแย่แล้ว เอาเขาไปเสียรถใช่ไหม
อ๋อก็อันนั้นแหละพัฒนาลาว
อืมก็ดีแล้ว ลุงจะว่าเอาที่เด็กห่วงพัฒนาลาว บ่ฮู้แล้วค่อย
เห็ดเพาะกิโลละแสน
อืมมันลง
มันลงแล้วตะกี้ก็ซื้อโลละ300,000
มันลงมันเห็ดลายแล้วมันลง
มันออกใหม่ๆโลละ500,000กว่า
เดี๋ยวนี้มันเริ่มออกแล้วอยู่จักกันเนาะ
ตัวแล้วมันออกใหม่ๆไผก็อยากเลย
มันออก
มันเศร้าแล้วลุงเห็ดปวกนะ
ในบ่เห็นมีไผได้
แสดงว่าเศร้าแล้ว
บ่แม่นมันเบิดบ่เห็ดปวกปี
เมื่อแล้วเดือน6นี่
เนาะ
ก็บ่เดือน8พุ่นบัดนี้
ตอนมันยังออกเพราะว่าฝนบ่ตกหั้นเด้
ค่อย
อืม
นี่
บัดนี้ฝนก็มาเล็งๆๆ
ค่อยได้18ดอก แล้วก็นอกเลย พอดีฟื้นมาจะน้อยเห็ดปวก
มันออกบ่หลายไปหานี่ก็หมู่ละ หม้องละ2ดอก3ดอกหั้นเด้
เออเป็นหมู่ฮักแต่น้อยลุงเอ้ยได้ 2หมู่ให้18ดอกนะ
เออ มื้อนั้นไปหาอยู่อั่นพู้นแหละ ห้วยแดงห้วยหวา
ปาจ้ะ
จักหน่อยก็เห็ดละโงกออกเนาะ
อืมนั่นสิเฮ็ดละโหกเฮ็ดเผิงมัน
บ่ได้จักหน่อยแล้วนี่ของเขาก็ยังออกเลยจักหน่อยทางเฮาก็ออก
เฮ็ดอัน เฮ็ดอันนี้นะเฮ็ด
เฮ็ดมาแลนะอ่อน
บ่ เฮ็ดหยัง
จิหล่อเซ่ตัวแหลมๆเนาะ
หางยาว
แล้วบ่ค่อยอ้วนคือจิหล่อเฮา
มันบ่ได้แซ่บเด้
มันบ่อ้วน
มันบ่มัน
เป็นอะไรเอาแหลมจ่อยๆอยู่
มัน
มันตัวยาว
ชาซื้อแต่เก่านะ
เอามาเฮ็ดอะไรกิน
ขัวนี่จ้ะขัวป่นบ่คือว่าไง
ไปใช้อีกเลย
<coughs> เสร็จดีๆเนี่ยขี้มูกนะ ตัวอยู่แถวแก้มดู
งงเลย
อย่าเห็นนะลูกอย่าเห็นนะมันบ่งาม เอ้ยอย่าเอาน้ำมาค้ามาจุ่ม เป็นราคาแต่เฮ็ดเขากันเนาะพระเจ้าได้งามๆนะเม็ดหนึ่ง20,000เขาก็ไปซื้อ
เขาเลยเขาไปขายอยู่ตลาด
โอ้ก็เลยเป็นแสนเป็นแสน
เจ้าก็ไปขายอยู่ตลาดมันก็สิได้ขาย
พอดีไปขายทีนี้มันได้อีกละมันเนาะ
เขาก็
อย่าเฮ็ดละอย่าเฮ็ดมันสิมุน
หน่อยนึงก็เจ้าก็ขาย
อย่าเฮ็ดลุงหายแล้วนะลุงเนี่ยเบิ่งนี่นะ ลุงกี้หายได้
เห็ดดังงัว เห็ด หนาอ่อน ตั้งแต่เห็ดหนาอ่อนก็ดอกใหญ่เลย
ที่ได้หน่อย
เห็ดนี้
มันอยู่ในเดือน ไม่ใช่ได้ เอาไปทำอะไร
ตั้งแต่เห็ดตอง
เออคนที่ตาย เออแม่นบ่เอ้า บ่แม่นเด้อกายลงใต้พุ่น
แอปที่
ไผ แง่คืน
บ่าวยัง
เป็นในถ้ำ
น่าไอ้เนี่ยเลย
นับทำ
ก็เอาแค่นี้ กระดุม ดึงไป
เอาในลุงเขาไปเกลือปลาบ่ดิ
เออ
ไก่เพิ่นน่ะยังอยู่บ่
ยัง
ไก่ไข่น่ะ
ทำ เก็บหอยได้หลายบ่ หอยยังออกอยู่เด่น
พอแล้วกล้าตัวน่ะเฮ้ย กล้าตัวพอแล้ว
อันกะหวานเมื่อวานนี่ก็ฝนตกเบิดมือ
ว้ายข่อยสิเลี้ยวก่อนเด้อสาปีนี่
มื้อนี้ก็หวาน
แม่นบ่ลุง
เออฮันกะหวานกะอะไร ของผู้อื่นเขายาวหมดแล้ว เรื่องของเรื่องอาทาวเขาปลูกเขาเอามาแต่เวียงหันเขามามือ ก่อนนั่น
แต่บ้านนั้นเขาปลูกมาแต่เวียงหมดบ่ลุง
เอาขอพันไม้ก่อน
โอ้ยเฮ็ดอันซิน
จักมือเขาว่ามันยังสิชุกนะ
มันก็ซ้ำกันนั่นล่ะ
ของไอ้เข็มนะเพิ่นชื่อเอานะเพิ่นว่า
ใส่ พันธุ์ใหม่
114มื้อบ่จากเอาหว่านนะเขานับจากหว่านลงไปนะได้ชุกนะ114 มื้อ
รวมทั้งอันวันค่ะ
เออ
บ่ได้รวมดำ
บ่รวมหมดเลย เราก็ซื้อกระปลูกใหม่สอบหนึ่งบ่
ทั้งใส่แซ่บบาท
ว่าง
โอ้ยทำบ่ขี่รถใหญ่มา
เนาะ รถใหญ่บ่อยู่บ่
คำนั่ง จับ
เฮ็ดหยังนี่
เขินเห็นแปลงหน้าแล้วเขินอาย มีคนแปลงหน้าแล้วมันเป็นอะไร
เอา ทำขึ้น จับอันนี้เด้อนี่ จับซองอันนี้เด้อนี่
เรื่องกล่องลุงจะปิ้วเด้อทำ
จับอันนี้เด้อนี่ จับแล้วกดจับอันนั้น มาใส่ขา
หยัง
งั้นไปเบิ่ง
อืม
ไม่รู้จัก เอาโทรศัพท์เพาะไม้เนี่ยมา ตาไปหน่อยวะ พอกันใหญ่ได้ปี
เป็นบ่าวแล้ว
เซ็งเซ็งฤดู
เออ
เซ็งวัน
โอ้ย ชิ้นมันคือเฮ็ดเนี่ยไง
เฮ็ดน้องนกเขียน
แม่นบอก
อ๋อ
สิบ่เบื่อแต่ว่าโอ้ยลุงมือน้อยๆ
อืม
หาซื้อมาตัวที่
อืม
มีเฮ็ดดอกหนึ่งสู้เป็นตะเบื่อเขาอะ ตัวนี้บ่จัก
บ่แม่นดอกเฮ็ดนกเขียนเฮ็ดนกยูง
มันเป็นเฮ็ดนั้นเฮ็ดเพิงซากนั่นเออ
เออเฮ็ดผึ้งซะ
นะมึงออกเลยนะมาเวียนอยู่น้ำมีดนี่
มันอยู่ตามกกซาก
มาเต้นนี่
ไปนั่งใช้กระนั่งโลด
อย่ามาบังกล้องปลาลุงนะ
มานั่นพี่มานั่นพี่
มาทำนี่
นี่เด้ห้องบักหลานี่
อืม
แม่
เด้อเลยได้ อืม
เนี่ยแล้วก็ไปล่าง
นั่งก็คั่วแล้วบ่นี่
ขวแล้วเมียนก่อนเด้อ เมียน อันนั้นก่อนนี่เมียน มีแต่ซองไม่นู่นแต่ว่ามือแดงแล้ว
เออ อย่ากินนะ
พ่อเราคลิปก่อนนะพ่อ ลาไปคลิปนะ มาเบิ่งดูเฮ็ดนี่
ลาเลยเด้ออาเบิ่งก่อนจ้ะนี่พี่น้องเฮ็ด
จีลงจีลง จีลงจีลง
เตะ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  เตะกล้องเตะกล้องเตะกล้อง นี่เฮ็ดรวมพี่น้องเอ้ย พวกนาแลนาอ้อนแม่นเฮ็ดซาด
มีแต่ดอกงามๆเนาะ
เฮ็ดเพิงเข่าก็มีเฮ็ด ยูคาก็มีเฮ็ดเพิงคมก็มี ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าฝากเบิ่งฝากส้มเด้อสบายดี